สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่รายการ Invest Forum นะคะ เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าประเทศ SriLanka นั้นได้เผชิญวิกฤตเศรษฐกิจรุนแรงอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ซึ่งตอนนี้ผู้บริหารกองทุนการเงินระหว่างประเทศ หรือว่า IMF ก็ได้ออกมาเปิดเผยว่าประเทศที่มีระดับหนี้สูงและนโยบายที่จำกัดจะต้องเผชิญกับความตึงเครียดเพิ่มขึ้น โดยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใน SriLanka นั้นถือได้ว่าเป็นสัญญาณเตือนที่อันตรายอย่างยิ่ง โดย SriLanka นั้นกำลังดิ้นรนที่จะชำระเงินสำหรับสินค้านำเข้าที่สำคัญ เช่นอาหาร เชื้อเพลิง และยารักษาโรคสำหรับประชากรจำนวนกว่า 22 ล้านคนค่ะ ในขณะที่ SriLanka นั้นกำลังต่อสู้กับวิกฤตอัตราแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศ ซึ่งทำให้อัตราเงินเฟ้อนั้นเพิ่มสูงขึ้นประมาณ 50% โดยราคาอาหารนั้นสูงกว่าปีที่แล้วถึง 80% และสกุลเงินของ SriLanka มีมูลค่าลดลงเมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐ และสกุลเงินหลักอื่นๆทั่วโลกในปีนี้ค่ะ โดยหลายคนนะคะต่างโทษว่าเป็นความผิดของอดีตประธานาธิบดีโคตาบายาราชปักษาที่จัดการเศรษฐกิจอย่างผิดพลาดด้วยนโยบายหายนะในช่วงการระบาดใหญ่ของโควิด -19 แต่ว่านั่นเป็นความจริงเพียงแค่ส่วนเดียวเท่านั้น เพราะว่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมา SriLanka ได้สร้างหนี้เป็นจำนวนมาก และ SriLanka นั้นกลายเป็นประเทศแรกในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกในรอบ 20 ปีที่ผิดนัดชำระหนี้ต่างประเทศซึ่งปัจจุบันนี้ปัญหาที่ทุกๆประเทศต้องประสบพร้อมกันทั่วโลก คืออัตราเงินเฟ้อที่เพิ่มขึ้น และการปรับขึ้นของอัตราดอกเบี้ย ค่าเงินที่อ่อนค่าลง หนี้ระดับสูง รวมถึงเงินสำรองเงินตราต่างประเทศที่ลดลง ซึ่งส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจอื่นๆ ในภูมิภาคอีกด้วย นอกจากนี้จีนนั้นเป็นแหล่งเงินทุนผู้ให้เงินกู้กับประเทศกำลังพัฒนาหลายประเทศ และจีนที่มีอำนาจเหนือประเทศเหล่านั้น ดังนั้นจีนจึงสามารถควบคุมชะตากรรมของประเทศเหล่านี้ได้อย่างมีนัยสำคัญ แต่ว่ายังไม่เป็นที่ชัดเจนว่าเงื่อนไขการให้กู้ยืมของรัฐบาลจีนนั้นเป็นอย่างไร หรือว่าจะมีการปรับโครงสร้างหนี้อย่างไรค่ะ คราวนี้มาดูชีวิตจริงของชาว SriLanka กันบ้างนะคะ ว่าปัจจุบันนี้ความลำบากในวิกฤตของเขาเป็นอย่างไรกันบ้าง ซึ่งได้มีการสัมภาษณ์ปริยันทิกาแม่ของเมากี ซึ่งเธอนั้นต้องให้ลูกๆเลิกเรียนหนังสือเพื่อมาขายดอกไม้ไฟหาเงินค่ะ โดยราคาอาหารใน SriLanka นั้นสูงถึงระดับที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ตอนที่เงินเฟ้อแตะระดับสูงสุดตลอดกาลเกือบ 95% และบางวันนั้นไม่มีใครในครอบครัวของมาลกีได้กินอาหารเลยค่ะ แม้ว่าจะไม่ได้เสียค่าเล่าเรียนใน SriLanka แต่ว่าก็ต้องมีเงินจ่ายค่าอาหารอยู่ดี และเมื่อต้องซื้อเครื่องแบบและเสียค่ารถในการเดินทาง ค่าใช้จ่ายเพื่อการศึกษาจึงเป็นเรื่องที่ปริยันทิกาไม่สามารถจะแบกรับได้อีกต่อไป โดยเธอนั้นได้กล่าวว่าหากให้ลูกๆกลับไปเรียนหนังสือ เธอจะต้องใช้เงินประมาณ 400 รูปีต่อวัน หรือประมาณ 37 บาทสำหรับลูกแต่ละคน ซึ่งเธอนั้นกล่าวไปปาดน้ำตาไป ขณะที่นั่งอยู่บนเตียงที่ทุกคนนั้นต้องนอนรวมกันในบ้านที่มีห้องนอนเพียงห้องเดียว โดยเธอนั้นกล่าวว่าเด็กๆทุกคนเคยไปเรียนหนังสือทุกวัน แต่ตอนนี้ฉันไม่มีเงินส่งพวกเขาแล้ว โดยมากีนั้นสามารถไปโรงเรียนได้ เพราะว่าเธอยังใส่รองเท้าและเครื่องแบบนักเรียนได้อยู่ แต่ดุลันจารีน้องสาวของมากีนั้นต้องนอนร้องไห้อยู่บนเตียง และรู้สึกเสียใจที่วันนี้ไม่ได้ไปโรงเรียนอีกแล้ว โดยปริญญาธิกาได้บอกลูกๆว่าลูกรักอย่าร้องไห้เลย แม่จะพยายามและจะพาลูกไปโรงเรียนในวันพรุ่งนี้ และนอกจากนี้ยังได้มีการสัมภาษณ์ครูใหญ่ของโรงเรียนมัธยมโคตาเฮนาเซ็นทรัลในกรุงโคลัมโบซึ่งเธอก็ได้กล่าวค่ะว่าในการเริ่มต้นในโรงเรียนวันวันหนึ่งเนี่ยจะมีการเข้าแถวในตอนเช้า แต่เด็กๆบางคนก็เป็นลมเพราะว่าความหิวนั่นเอง ซึ่งรัฐบาล SriLanka ได้ระบุว่าเริ่มมีการแจกข้าวให้แก่โรงเรียนต่างๆ แต่ว่าโรงเรียนหลายแห่งระบุว่าพวกเขายังคงไม่ได้รับความช่วยเหลือใดๆทั้งสิ้น โดยวีระสิงเหกล่าวว่าอัตราการเข้าเรียนนั้นลดลงต่ำถึง 40% ก่อนที่เขาจะถูกบังคับให้ขอให้ครูหาอาหารเช้ามาเพื่อให้นักเรียนกลับมาเรียนหนังสือค่ะส่วนโจเซฟ สตาลิน เป็นเลขาธิการใหญ่ของสหภาพครูซีลอน ก็เชื่อว่ารัฐบาลตั้งใจที่จะเพิกเฉยต่อจำนวนครอบครัวที่ต้องยอมให้ลูกเลิกเรียน เพราะว่ารับภาระค่าใช้จ่ายไม่ไหว โดยทางด้านยูนิเซฟก็ระบุว่าเป็นเรื่องยากลำบากสำหรับผู้คนในการหาเลี้ยงตัวเองในช่วงหลายเดือนข้างหน้านี้ เพราะว่าเงินเฟ้อในต้นทุนของสินค้าจำเป็น อย่างเช่นข้าวยังคงทำลายครอบครัวต่างๆอยู่ และคาดว่าจะมีเด็กทั่วประเทศถูกบังคับให้เลิกเรียนหนังสือเพิ่มมากขึ้นโดยการที่รัฐบาลดูเหมือนว่าจะไม่สามารถจัดการกับสถานการณ์นี้ได้ องค์กรการกุศลต่างๆ จึงต้องก้าวเข้ามาช่วยเหลือค่ะ โดยสมาธาสารนาเป็นองค์กรการกุศลศาสนาคริสต์ซึ่งช่วยเหลือคนยากจนในกรุงโคลัมโบมานานกว่า 30 ปี กล่าวว่าตอนนี้ห้องอาหารขององค์กรเต็มไปด้วยนักเรียนที่หิวโหยจากโรงเรียนต่างๆ ทั่วกรุงโคลัมโบ และแม้ว่าองค์กรการกุศลแห่งนี้จะสามารถช่วยเหลือเด็กๆได้ประมาณ 200 คนในแต่ละวัน แต่ก็เห็นได้ชัดว่าไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะทำให้ได้แบบนี้ ซึ่งปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจของ SriLanka นั้นได้ประสบปัญหามาตั้งแต่ก่อนเกิดการระบาดของโควิด-19 แล้วค่ะ แต่ว่าการล็อกดาวน์นั้นยิ่งซ้ำเติมให้สถานการณ์ยากลำบากมากยิ่งขึ้น แล้วก็ส่งผลกระทบอย่างหนักต่อภาคเศรษฐกิจนอกระบบ ซึ่งแรงงานเกือบ 60% ของประเทศอยู่ในภาคส่วนนี้นั่นเอง และทุนสำรองเงินตราต่างประเทศได้ลดลงถึง 70% ในช่วง 2 ปีที่ผ่านมา ทำให้ SriLanka นั้นไม่มีเงินจ่ายค่าสินค้านำเข้าที่จำเป็น รวมถึงอาหารและเชื้อเพลิงอีกด้วย ซึ่งวิกฤตการณ์ทางการเงินนั้นยังมีสาเหตุมาจากการขาดแคลนสกุลเงินตราต่างประเทศ โดยการท่องเที่ยวซึ่งเป็นหนึ่งในแหล่งแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศที่สำคัญของ SriLanka ก็ได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงจากการระบาดของโควิด -19 นอกจากนี้ชาว SriLanka ที่ทำงานในต่างประเทศยังส่งเงินกลับประเทศลดน้อยลงมากอีกด้วย โดยการตกงานนั้นกลายเป็นปรากฏการณ์ที่พบเห็นได้ทั่วไปในเกือบทุกครัวเรือนของ SriLanka และการขาดรายได้ก็ทำให้อัตราความยากจนในประเทศนั้นเพิ่มสูงขึ้น ซึ่งสำหรับปัญหาการขาดแคลนเชื้อเพลิง ส่งผลให้มีการตัดไฟทั่วประเทศเป็นเวลานานหลายชั่วโมง โดยวิกฤตในครั้งนี้เลวร้ายถึงขนาดที่ผู้คนต้องต่อสู้เพื่อให้ได้มา ซึ่งสิ่งจำเป็นขั้นพื้นฐานอย่างเช่นเชื้อเพลิง โดย SriLanka นั้นได้สั่งให้ทหารไปประจำการที่สถานีบริการน้ำมัน เนื่องจากมีการประท้วงปะทุขึ้นเป็นระยะระยะท่ามกลางผู้คนนับพันที่เข้าคิวเติมน้ำมัน และนอกจากนี้ยังมีผลกระทบในด้านอื่นๆ ยกตัวอย่างเช่นโรงพยาบาลหลายแห่งได้หยุดการผ่าตัดตามปกติ และซูเปอร์มาร์เก็ตก็ต้องแบ่งสรรปันส่วนการจำหน่ายอาหารหลัก อย่างเช่นข้าว น้ำตาล และนมผง โดยราคาสินค้าโภคภัณฑ์หลักที่พุ่งสูงขึ้นอย่างกระทันหันทำให้หลายคนต้องพึ่งพาความช่วยเหลือจากรัฐ เนื่องจากสินค้าจำเป็นทั้งหมดขาดแคลน อันเป็นผลมาจากมาตรการจำกัดการนำเข้า ซึ่งถูกบีบบังคับโดยวิกฤตอัตราแลกเปลี่ยน ซึ่งมีแม่บ้านคนหนึ่งในโคลัมโบได้กล่าวกับ AFP ว่าผู้คนนั้นต่อแถวยาวทุกวันตั้งแต่ก่อนรุ่งสาง เพียงเพื่อรับส่วนแบ่งน้ำมันก๊าซที่สามารถนำมาใช้ในการจุดเตาทำอาหารได้ นอกจากนี้เธอยังกล่าวด้วยว่ามีคนเป็นลม และเธอเองก็รู้สึกไม่สบาย เพราะว่าไม่มีอะไรตกถึงท้องเลย ส่วนผู้หญิงอีกคนหนึ่งซึ่งเป็นคนทำงานบ้าน กล่าวว่าเธออยู่ในประเทศนี้มา 60 ปี และไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนเลยซึ่งวิกฤตเศรษฐกิจนั้นมีการคาดการณ์ว่าจะลุกลามไปทั่วโลก แต่อย่างไรก็ตามล่าสุดที่ประเทศจีนมีการเปิดประเทศ หลายๆประเทศจึงคาดว่าเศรษฐกิจของประเทศนั้นน่าจะดีขึ้นจากการที่นักท่องเที่ยวจีนเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศ แต่ก็ยังเต็มไปด้วยความกังวลเกี่ยวกับการระบาดของโควิด -19 ที่อาจจะกลับมาอีกครั้ง ซึ่งปัญหาต่างๆเหล่านี้ก็ต้องอาศัยหลายฝ่ายและหลายประเทศร่วมกันเพื่อช่วยกันแก้ปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจ ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรบ้าง มาร่วมกันแสดงความคิดเห็นได้ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะคะ และสำหรับวันนี้ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่าน อย่าลืมกดไลค์กดติดตามรายการ Invest Forum เพื่อติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับการลงทุนที่น่าสนใจได้ทุกวัน สำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ